สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ ฉลาดในวัยชรา แหล่งความรู้สำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่ใส่ใจสุขภาพในทุกช่วงวัยวันนี้เรามีเรื่องราวสำคัญที่หลายคนอาจมองข้ามแต่มันสามารถเปลี่ยนชีวิตและคืนความมั่นใจให้คุณได้อย่างไม่น่าเชื่อนั่นคือการดูแลสุขภาพระบบประสาทและความสมดุลของร่างกายด้วยอาหารธรรมชาติที่หาได้ง่ายในชีวิตประจำวัน คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าเมื่ออายุเพิ่มขึ้นการเดินหรือทรงตัวบนพื้นที่ขรุขระกลายเป็นเรื่องยากขึ้นขึ้นบันไดก็ต้องจับราวแน่นลุกจากเก้าอี้ก็รู้สึกเซหรือเท้าชาบ่อยๆสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความชราแต่เป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายว่าระบบประสาทของเราอาจต้องการการดูแลที่ถูกต้องมากขึ้นหนึ่งในตัวช่วยที่ง่ายและมีประสิทธิภาพมากคืออะโวคาโดผลไม้สีเขียวอ่อนที่หลายคนมองข้าม จากงานวิจัยระดับโลกพบว่าการรับประทานอะโวคาโดเพียงสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งจะช่วยเสริมสร้างวิตามินอีและโอเมก้า สาม ให้กับร่างกายซึ่งสารอาหารเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการปกป้องปลายประสาทลดความเสี่ยงของการทรงตัวผิดปกติและทำให้เดินเหินคล่องขึ้นไม่เพียงแค่นั้นหากคุณเติมเมล็ดเจียวอลนัท หรือแฟลกลงไปในอะโวคาโดยังยิ่งเสริมพลังบำรุงระบบประสาทและเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการอีกหลายเท่า วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับวิธีดูแลสุขภาพง่ายๆเพียงเปลี่ยนอาหารเช้าหรือของว่างด้วยเมนูอะโวคาโดรับรองว่าคุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงทั้งความแข็งแรงมั่นใจและมีความสุขในทุกย่างก้าวของชีวิตอีกครั้งค่ะ จากประสบการณ์การทำงานกับผู้สูงอายุความจริงหนึ่ง ที่ชัดเจนคือบางครั้งอาหารที่ดูธรรมดาที่สุดกลับให้ประโยชน์ที่ทรงพลังและยาวนานที่สุดหนึ่งในขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้นเหล่านี้คือถั่วชิกพีหรือที่เรียกว่าถั่วกาบันโซถั่วกลมเล็กๆเหล่านี้มักถูกวางไว้เงียบๆในชั้นอาหารและมักถูกลืมแต่พวกมันซ่อนความลับไว้เพราะเป็นหนึ่งในอาหารธรรมชาติที่ดีที่สุดสำหรับการฟื้นฟูและรักษาความแข็งแรงของขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราอายุมากขึ้นถั่วชิกพีอุดมไปด้วยโปรตีนจากพืชซึ่งจำเป็นสำหรับการรักษากล้ามเนื้อให้แข็งแรง มั่นคงและทำงานได้ดี เมื่อคุณเข้าสู่วัย ห้าสิบ ร่างกายจะเริ่มสูญเสียมวลกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็วกระบวนการนี้เรียกว่าซาโคพีเนียซึ่งอาจทำให้ขาอ่อนแอลงการทรงตัวลดลงและเพิ่มความเสี่ยงต่อการหกล้ม การรับประทานถั่วชิกพีอย่างสม่ำเสมอสามารถช่วยชะลอกระบวนการสูญเสียกล้ามเนื้อนี้ทำให้ขาแข็งแรงและทนทานมากขึ้น แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นถั่วชิกพียังเต็มไปด้วยแมกนีเซียมเหล็ก และวิตามิน บี หก ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญสำหรับการหดตัวของกล้ามเนื้อลดความเหนื่อยล้าและช่วยให้ระบบประสาทส่งสัญญาณอย่างมีประสิทธิภาพไปยังกล้ามเนื้อ ช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้อย่างเหมาะสมเมื่อแมกนีเซียมและวิตามิน บี หก ทำงานร่วมกันพวกมันช่วยลดอาการเกร็ง ตึงและความรู้สึกหนักขาที่ผู้สูงอายุมักประสบการศึกษาปี สองพันสิบเก้า จากมหาวิทยาลัยมูพบว่าผู้สูงอายุที่รับประทานถั่วชิกพีสามครั้งต่อสัปดาห์มีการสูญเสียกล้ามเนื้อน้อยกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับประทานถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่เป็นวิธีที่ปฏิบัติได้จริงและเข้าถึงได้เพื่อรักษาความคล่องตัวความมั่นใจและความเป็นอิสระบนเท้าของคุณผลลัพธ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นประโยชน์จริงที่หลายคนรู้สึกในชีวิตประจำวันผมจำผู้ป่วยท่านหนึ่งชื่อโจเซฟ อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีจากเมืองเชียงใหม่ หลังจากที่ล้มบนบันได เขาไม่ได้มาขอรับยาแก้ปวดแต่ต้องการให้ขากลับมาแข็งแรงอีกครั้งเราทำงานร่วมกันในการปรับอาหารโดยเพิ่มถั่วชิกพีสามครั้งต่อสัปดาห์เขาใส่ ถั่วชิกพีในแกงสลัดและซุปเพียง ห้า สัปดาห์ต่อมาโจเซฟ เดินด้วยความมั่นใจในละแวกบ้าน ไม่มีอาการเข่าสั่น หรือยากลุกจากเก้าอี้การเปลี่ยนแปลงของเขาแสดงให้ เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในอาหารมีพลังอย่างไร สำหรับลูกค้าผู้สูงอายุมากที่สุด ผมแนะนำให้เริ่มต้นด้วยครึ่งถ้วยหรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมของถั่วชิกพีที่ปรุงสุกต่อมื้อ เมื่อรับประทานหลายครั้งต่อสัปดาห์จะช่วยเพิ่มการทำงานของขาระดับพลังงาน และความคล่องตัวได้อย่างมากความดีงามของถั่วชิกพีคือความหลากหลายคุณสามารถคั่วกับน้ำมันมะกอกมะนาว และสมุนไพรแบบเมดิเตอร์เรเนียนเป็นของว่างได้หรือจะใส่ในสลัดกับแตงกวาหอมแดงและผักชีฝรั่ง หากอยากได้เมนูร้อนๆก็เคี่ยวในซุปเครื่องเทศขมิ้นพริกไทยดำแครอทและขึ้นฉ่ายเป็นมื้อเย็นที่เต็มไปด้วยสารอาหารช่วยระบบไหลเวียน และลดการอักเสบ เคล็ดลับสำหรับผู้ใช้ถั่วชิกพีแห้งคือการแช่ข้ามคืน พร้อมผงฟูเล็กน้อย จะช่วยย่อยกรดไฟติก ทำให้ร่างกายดูดซึมเหล็กได้ดีขึ้น และย่อยง่ายขึ้นเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่อาจมีอาการท้องอืดท้องไวหรืออ่อนเพลีย จากภาวะขาดเหล็กขั้นตอนง่ายๆนี้ช่วยให้ร่างกายใช้ประโยชน์จากสารอาหารได้ดีขึ้น การเพิ่มถั่วชิกพีในมื้ออาหารสัปดาห์ละหลายครั้งไม่เพียงแต่เพิ่มรสชาติแต่ยังสร้างขาที่แข็งแรงการทรงตัวที่ดีและอนาคตที่มีสุขภาพดียิ่งขึ้น อาหารที่สองเมล็ดฟักทองเรามาต่อกันเลย เพราะอาหารชนิดที่สองนี้ ไม่ได้แค่ช่วยเสริมความแข็งแรงกล้ามเนื้อแต่ยังช่วยแก้ปัญหาที่พบบ่อยแต่ถูกมองข้ามอย่างเงียบๆคือการเป็นตะคริวขาในตอนกลางคืนสำหรับผู้สูงอายุนับล้านคนถ้าเปรียบถั่วชิกพีเป็นรากฐานของกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงเมล็ดฟักทองคือเครื่องมือที่ช่วยระบบประสาท เพื่อให้กล้ามเนื้อและเส้นประสาททำงานร่วมกันได้อย่างลื่นไหลสงบ และควบคุมได้ดียิ่งขึ้นแม้เมล็ดกรุบกรอบเล็กๆเหล่านี้จะดูเหมือนของว่างธรรมดาแต่แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยสารอาหาร โดยเฉพาะแมกนีเซียมแร่ธาตุสำคัญสำหรับการรักษาการประสานงานของกล้ามเนื้อการทำงานของเส้นประสาทและป้องกันตะคริวน่าเสียดายที่หลายคน ที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีมีระดับแมกนีเซียมต่ำแม้จะรับประทานอาหารสุขภาพดีขาดสารนี้อาจทำให้เกิดอาการแปลกแต่รำคาญเช่นขาอยู่ไม่สุขกล้ามเนื้อกระตุกตึงหรือเหนื่อยล้าต่อเนื่อง หลังทำกิจกรรมเล็กน้อย แต่เมล็ดฟักทองไม่เพียงแต่ให้แมกนีเซียมยังมีสังกะสีไขมันดีและสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งช่วยลดการอักเสบของข้อต่อและปกป้องกระดูกอ่อนทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีเข่าตึงหรือบวมหรือใครก็ตามที่ต้องยืนนานๆผลประโยชน์รวมสำหรับกล้ามเนื้อข้อต่อและเส้นประสาทนี้ทำให้เมล็ดฟักทองเป็นทางออกพิเศษสำหรับอาการไม่สบายหลายอย่างที่ผู้สูงอายุมักพบในขาและเท้า การศึกษาทางคลินิกปี สองพันยี่สิบ จากมหาวิทยาลัยคอมพลูเทน มาดริด พบว่าผู้ใหญ่ที่อายุเกิน ห้าสิบห้า ปีที่รับประทานเมล็ดฟักทองวันละ สามสิบถึงสี่สิบ กรัมติดต่อกัน หก สัปดาห์รายงานว่าตะคริวขาตอนกลางคืนลดลงถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงการทรงตัวอย่างมีนัยสำคัญทำได้ดีขึ้นในการทดสอบทรงตัวเช่นการยืนบนขาข้างเดียว ผลลัพธ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีแต่เป็นการพัฒนาชีวิตจริงช่วยให้ผู้คนรู้สึกมั่นคงขึ้นมั่นใจขึ้นและพักผ่อนได้ดีขึ้นนี่ไม่ใช่แค่การวิจัยผมเห็นผลกระทบนี้ด้วยตนเอง หนึ่งในผู้ป่วยของผม การมณี หญิงวัย หกสิบแปด ปีจากจังหวัดราชบุรีที่ประสบปัญหาตะคริวน่องรุนแรงมาหลายปีตะคริวเหล่านี้มักปลุกเธอขึ้นตอนตีสามทำให้ปวดและอ่อนเพลียในวันรุ่งขึ้นเธอเคยลองประคบร้อนนวดขาและยืดเหยียดก่อนนอนแต่ไม่สำเร็จผมจึงแนะนำให้เปลี่ยนแปลงง่ายๆคือกินเมล็ดฟักทองอบไม่ใส่เกลือจำนวนหนึ่งทุกบ่ายเธอเริ่มกินวันละประมาณสี่ช้อนโต๊ะแค่เปลี่ยนแปลงเล็กๆนี้ภายในสามสัปดาห์อาการตะคริวลดลงมากและในหกสัปดาห์แทบหายไปเกือบทั้งหมด เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่การมณีตื่นขึ้นมาพร้อมขาที่รู้สึกสดชื่นไร้ความตึงเครียดพร้อมลุยวันใหม่คุณภาพการนอนที่ดีขึ้นยังส่งผลให้เธอมีพลังมากขึ้นสมาธิแจ่มใสและมีความกระตือรือร้นในการเดินทุกวันและทั้งหมดนี้เริ่มจากการเพิ่มเมล็ดฟักทองลงในอาหารสำหรับคนส่วนใหญ่ผมแนะนำ สามสิบ กรัมหรือประมาณ สอง ช้อนโต๊ะของเมล็ดฟักทองอบไม่ใส่เกลือทุกวันเมล็ดเหล่านี้เพิ่มง่ายมากคุณสามารถโรยบนข้าวโอ๊ตอุ่นๆใส่ ในสลัดหรือผสมในผักต้มเพื่อเพิ่มความกรุบกรอบและคุณค่าทางโภชนาการ คุณยังสามารถกินเมล็ดฟักทองอบเพียงอย่างเดียวได้โดยคั่วอ่อนๆให้ร้อนและอร่อยเคล็ดลับเวลาที่ได้ผลคือพยายามกินเมล็ดฟักทองระหว่างบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นช่วงเวลานี้ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแมกนีเซียมและปรับสมดุลระบบประสาทก่อนเข้านอนเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ช่วยผ่อนคลายลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อและช่วยให้นอนหลับได้ลึกและต่อเนื่องบางครั้งการเปลี่ยนแปลงสุขภาพที่ดีที่สุดมาจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ทำได้อย่างยั่งยืนการเพิ่มเมล็ดฟักทองในกิจวัตรประจำวันคือหนึ่งในนั้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ง่ายราคาประหยัดและมีประสิทธิภาพสูงในการฟื้นฟูการควบคุมกล้ามเนื้อบรรเทาอาการตะคริวและช่วยให้ขาสบายขึ้นอาหารที่สามสาหร่ายทะเลตอนนี้เรากำลังเข้าสู่หัวใจของเรื่องอาหารชนิดนี้อาจทำให้คุณประหลาดใจเพราะมันไม่ได้ปลูกในทุ่งหรือสวนผลไม้แต่มาจากทะเลมีลักษณะนุ่มเบาบางครั้งบางเหมือนกระดาษและอาจถูกมองข้ามบนจานอาหารแต่อย่าให้รูปลักษณ์อันละเอียดอ่อนหลอกคุณพืชทะเลนี้มีพลังมหัศจรรย์ในการฟื้นฟู ข้อต่อและกระดูกที่อาจอ่อนแอลงทีละน้อยตามอายุหากคุณเริ่มได้ยินเสียง ดังป๊อกเมื่อลุกจากเก้าอี้หรือรู้สึกว่าหัวเข่าดังกึกกักเวลาเดินขึ้นบันไดนั่นไม่ใช่แค่อายุที่มากขึ้น แต่มันคือสัญญาณที่ร่างกายส่งออกมาว่าข้อต่อและกระดูกต้องการความชุ่มชื้นสารอาหารและการฟื้นฟูโชคดีที่ธรรมชาติมีทางออกที่ทรงพลังอย่างเช่นสาหร่ายทะเลโดยเฉพาะสายพันธุ์วากาเมะคอมบุผักกาดทะเลและสาหร่ายสีน้ำตาลมีแคลเซียมจากธรรมชาติไอโอดีนและสารต้านการอักเสบอย่างฟูโคอิดินและลามินาริน สารอาหารเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สารอาหารทั่วไป แต่ยังมีบทบาทสำคัญหลายประการเช่น เสริมความแข็งแรง ให้โครงสร้างกระดูกบรรเทาข้อต่อที่แข็งหรือบวมปกป้องกระดูกอ่อน จากการสึกหรอ และช่วยให้ร่างกายผลิตน้ำไขข้อ ซึ่งทำหน้าที่เป็นบ่อรองระหว่างข้อต่อเพื่อการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลและปราศจากความเจ็บปวดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักวิจัยได้ ตีพิมพ์งานวิจัยในวารสารโภชนาการชุมชนแห่งอเมริกาพบว่าผู้หญิงไทยวัยเกิน หกสิบ ปีที่กินสาหร่าย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์มีมวลกระดูกสูงกว่าผู้ที่ไม่กินถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้อมูลนี้ไม่ใช่แค่สถิติทั่วไป แต่สำคัญมากในช่วงวัยนี้เพราะแม้แต่การล้มเล็กน้อยก็อาจนำไปสู่กระดูกสะโพกหัก ซึ่งส่งผลต่อความสามารถในการใช้ชีวิต และความเป็นอิสระอย่างมาก ฉันนึกถึงเคสที่น่าประทับใจที่สุดของฉันคือคุณมยุรีอายุ เจ็ดสิบ ปีอดีตครูโยคะผู้เปี่ยมพลังน่าเสียดายที่อาการบาดเจ็บจากข้อเข่าเสื่อมทำให้เธอต้องเลิกสอน เราจึงเริ่มต้นกระบวนการฟื้นฟูไม่ใช่แค่พึ่งยาและการออกกำลังกาย แต่เราย้อนดูเรื่องโภชนาการของเธอด้วย เราเริ่มเพิ่มสาหร่ายในเมนูประจำวันเช่นซุปมิโซะใส่วากาเมะกับเต้าหู้สลัดสาหร่ายราดน้ำส้มสายชูเบาๆ หรือแผ่นโนริในข้าวห่อญี่ปุ่น ตอนแรกเธอคิดว่าเปลี่ยนแค่นิดเดียวคงไม่เห็นผลแต่หลังจากนั้นแค่สองเดือนสิ่งที่เกิดขึ้นช่างน่าทึ่งอาการอักเสบลดลงอาการเจ็บทุเลาและเธอกลับมาฝึกโยคะแบบเบาๆได้อีกครั้งสำหรับผู้หญิงที่เคยคิดว่าวันเวลาแห่งความยืดหยุ่นได้ผ่านไปแล้วนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ทุกวันนี้คุณมายุรียังคงกินสาหร่ายเป็นประจำและเธอบอกว่าข้อต่อของเธอลื่นไหลมากขึ้น การทรงตัวดีขึ้น และพลังงานก็สม่ำเสมอขึ้นข่าวดีคือคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอาหารทั้งชีวิตเพียงเพื่อสุขภาพข้อต่อที่ดีแค่เพิ่มสาหร่ายในอาหาร สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็เห็นผลได้คุณสามารถใส่วากาเมะในซุปโรยเกล็ดสาหร่ายบนสลัดหรือใช้แผ่นโนริห่อข้าวผักต้มหรือเนื้อไม่ติดมันเพื่อให้ได้มื้ออาหารที่เบาแต่เปี่ยมคุณค่า นี่เป็นนิสัยที่อ่อนโยนแต่เปี่ยมด้วยพลังและมีเคล็ดลับในครัวเพื่อเพิ่มประโยชน์อีกระดับเมื่อทำซุปสาหร่ายลองใส่ขิงสดฝานบางๆและน้ำมันงาหยดเล็กน้อยไม่เพียงช่วยเพิ่มรสชาติแต่ยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นและให้ความอบอุ่นกับระบบย่อยอาหารซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้สูงวัยที่มีระบบย่อยที่อ่อนไหวหรือการเผาผลาญที่ช้าลงอย่าประมาทพืชผักจากทะเลชนิดนี้เลยสาหร่ายอาจดูธรรมดาแต่แท้จริงแล้วมันคือ ตัวช่วยเยียวยาลึกระดับเซลล์ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกบรรเทาความฝืดของข้อต่อเพิ่มความคล่องตัวและฟื้นฟูจังหวะตามธรรมชาติของร่างกายจงมองมันเป็นเพื่อนที่คอยประคองคุณให้เดินได้อย่างมั่นใจแข็งแรงและเป็นอิสระในทุกย่างก้าวอาหารชนิดต่อไปคืออะโวคาโดและเมื่อขาของคุณไม่ปวดเมื่อยอีกต่อไปในยามเช้าคุณจะรู้เลยว่าการเยียวยานั้นเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆที่เรียบง่ายแต่ทรงคุณค่า แต่เรายังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะอาหารชิ้นสุดท้ายนี้ไม่ได้มาจากใต้ทะเลหรือป่าบนภูเขาแต่มันเติบโตเงียบๆบนต้นไม้และมอบไขมันบำรุงสมองที่ชาญฉลาดที่สุดของธรรมชาติมันไม่ใช่แค่โภชนาการแต่มันคือการฟื้นคืนความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนไหวรู้สึกและเชื่อมโยงถ้าคุณเคยมีอาการชาบริเวณน่องรู้สึกแปลบๆที่ปลายเท้าหรือรู้สึกเหมือนขากับสมองไม่สัมพันธ์กันเวลาจะเดินอาจเป็นเพราะเส้นประสาทรอบนอกขาดสารอาหาร แต่อะโวคาโดที่เนื้อนุ่มนวลและรสชาติละมุนละไมกลับไม่ได้เป็นเพียงอาหารแฟชั่นเท่านั้น แต่มันคือพันธมิตรทางระบบประสาทเต็มไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว โดยเฉพาะกรดโอเลอิก ซึ่งช่วยเสริมเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทและปรับการสื่อสารระหว่างสมองไขสันหลังและปลายขาให้ดีขึ้น การสนับสนุนในลักษณะนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกประสานกันมากขึ้น รู้ตัวมากขึ้นและลดโอกาสในการสะดุดหรือล้มได้นอกจากนี้อะโวคาโดยังอุดมไปด้วยโพแทสเซียม ซึ่งจำเป็นต่อการรักษาสมดุลของน้ำการหดตัวของกล้ามเนื้อและป้องกันตะคริวอีกด้วย วิตามิน อี เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยปกป้องปลายเส้นประสาทที่บอบบางจากความเครียดออกซิเดชันและการเสื่อมตามวัยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด งานวิจัยน่าทึ่งจากสถาบันโภชนาการและเวชศาสตร์ผู้สูงอายุของสหรัฐพบว่าผู้สูงอายุ โดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีที่รับประทานอะโวคาโดในมื้อเช้าอย่างน้อยสัปดาห์ละ สี่ ครั้งมีการปรับปรุงที่ชัดเจนในเรื่องการทรงตัวท่าทางและความมั่นคงของขา ในเวลาเพียง หก สัปดาห์ผลลัพธ์นี้เด่นชัดมากในกลุ่มที่เคยประสบปัญหาความไม่มั่นคงเล็กน้อยแต่กังวลใจเมื่อ ลุกจากเก้าอี้เดินขึ้นบันได หรือเดินบนพื้นผิวไม่เรียบผมนึกถึงเคสหนึ่งคือนายสมชายอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีอดีตครูโรงเรียนที่มาเยี่ยมคลินิก ด้วยความกังวลอย่างมากเท้าของเขาเริ่มชาและทำให้เขาไม่มั่นใจว่าจะยังเดินเล่นในสวนกับหลานชายที่รักได้เหมือนเดิม หรือไม่เราตรวจสอบกิจวัตรประจำวันของเขาและเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญเพียงอย่างเดียวคือการแทนที่อาหารเช้าที่หวานด้วยเมนูง่ายๆที่เปลี่ยนชีวิตคือขนมปังโฮลวีตปาดอะโวคาโดโรยเมล็ดเจียและบีบมะนาวลงไป การเปลี่ยนแปลงเพียงอย่างเดียวนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนหลังจากสี่สัปดาห์นายสมชายกลับมาพร้อมแววตาเปล่งประกายเขายิ้มและบอกผมบางอย่างที่ยังติดอยู่ในใจว่าผมรู้สึกถึงพื้นใต้เท้าอีกครั้งและเสียงฝีเท้าหลานชายเดินเคียงข้างผมนั่นไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นผลจากโภชนาการที่สม่ำเสมอ และเต็มไปด้วยสารอาหารคุณก็สามารถเริ่มต้นเส้นทางนี้ได้วันนี้ตั้งเป้ารับประทานอะโวคาโด สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ครั้งละประมาณ หนึ่งในสามถึงครึ่งผลช่วงเช้าเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการดูดซึมแต่ก็เหมาะสำหรับของว่างช่วงบ่ายเพื่อเติมพลังและ สนับสนุนระบบประสาทของคุณทาอะโวคาโดบดบนขนมปังใส่ อะโวคาโดหั่น ในสลัดควิโนผสมในสมูทตี้กับกล้วยและนมอัลมอนด์หรือทานกับผักสดในแรปความหลากหลายนี้ทำให้ใส่ ในเมนูได้ง่ายนี่คือเคล็ดลับเล็กๆที่ผมมักบอกผู้ป่วยโรยวอลนัททับเมล็ดเจียหรือเมล็ดแฟลกเล็กน้อยบนอะโวคาโดเพิ่มรสชาติพร้อมเสริมโอเมก้าลบสามและวิตามินอี สองสารอาหารที่ช่วยเสริมเส้นทางประสาทให้แข็งแรงยิ่งขึ้น และนั่นคือทั้งหมดในวันนี้ข้าหวังว่าคุณจะได้ความรู้ดีๆไปเติมเต็มสุขภาพของตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องของวิตามินอีอะโวคาโดและวิธีง่ายๆที่สามารถช่วยดูแลระบบประสาทและเสริมสร้างความมั่นคงให้กับขาของคุณได้ ตลอดวิดีโอนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างคะมีเรื่องไหนที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน หรือมีสิ่งใดที่คุณตั้งใจจะเริ่มทำตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เราอยากชวนคุณมาร่วมแบ่งปันความคิดเห็นกันค่ะลองพิมพ์ลงใต้คลิปนี้ว่าหนึ่งสิ่งที่ฉันจะนำไปปรับใช้ในชีวิตคือไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเมนูอาหารเช้าการเพิ่มเมล็ดเจียลงในขนมปังหรือการเลือกของว่าง ที่มีประโยชน์มากขึ้นสิ่งเล็กๆเหล่านี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ในชีวิตคุณ สุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะขอแค่เราเริ่มจากการใส่ใจในสิ่งเล็กๆที่เราทำทุกวันและลงมือทำด้วยความตั้งใจจริงคุณสามารถเป็นเวอร์ชั่นที่แข็งแรงสดใสและมีความสุขที่สุดของตัวเองได้เสมอไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่